เอาละตอบเรียบร้อยไปของแจ็คกี้ครับแฟนๆถามมาว่าอะไรครับแจ็คกี้
To เจ้าก้อน TNT
อืม
อะไรคือความสุขมากที่สุดในตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็เครื่องหมายคำถาม
ผมอยากนอนครับ
<laughs> พี่เชษตอบว่านอน
การนอนการพักผ่อนพี่เติร์ดล่ะ
การนอนการพักผ่อน
อ่าฮะ
การพักผ่อน การนอน
อ้าว
ไม่เหมือนกันนะครับ
คุณห้ามซ้ำนะ
สองคำถามนี้ไม่เหมือนกันนะครับผม
คุณห้ามไปซ้ำกับพี่ๆเขานะแจ็คกี้ครับ
ความสุขของผมในตอนนี้คือ Twilight ครับ
อุ้ย
ผมบอกแล้ว คนเนี้ยตัวจี๊ด
เพราะว่าพี่
ตัวตึง ครับเช่
เขาเขียนมาว่าความสุขของพี่คือพวกน้องนะครับ
ครับ
ผมก็เลยจะบอกคืนว่าความสุขของผมก็คือ Twilight เหมือนกัน
อุ้ย
เป็นไง ผมบอกแล้วน้องผมเมื่อกี้คือคำถามตอนบอกว่าบอกรักโดยไม่รักอะไรเงี้ยเขากำลังนั่งหา
ครับ อ่าฮะ
angle ที่ถูกต้อง ถือไมค์ให้มันถูกองศา
ครับผม
เพื่อที่รอคำถามนี้
แล้วหาจังหวะในการตอบเพื่อที่จะโดนใจพอดีเลยใช่ว้าว
ใช่ให้ทุกคนคิดไม่ทันไง
โอ้โห
ชอบที่พี่ support ผมมากเลย
ว้าว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาละครับทุกคำถามที่ส่งเข้ามานะยังไงเดี๋ยวศิลปินของเรานะครับ TRINITY ก็จะได้อ่านของทุกคนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่บริเวณนี้อยากจะส่งความรู้สึกดีๆความคิดถึงดีๆให้กับศิลปิน 4NOLOGUE นะครับก็สามารถมาแปะ Post-it กับเราตรงนี้ได้เอาล่ะผ่านไปแล้วในช่วง Talk นะครับเดี๋ยวเราไปถึงช่วง Trick บ้างดีกว่า Talk and Trick เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี
ครับ ครับ
Talk and Trick
ให้น้องๆได้ร่วมสนุกเล่นกันว่าพวกคุณเนี่ยรู้ใจกันมากแค่ไหนแล้ว
ได้เลยครับ
รู้กันแบบจริงจังจริงหรือเปล่า รู้จักกันจริงหรือเปล่าขออุปกรณ์ในการเล่นเกมครับมาเลยครับ
ครับ
มาเลยครับ
วิชาศิลปะกับTRINITYแล้วฮะครับผม
โดยที่กติกาในวันนี้เดี๋ยวพี่โด่งจะอธิบายกติกาในวันนี้นะฮะคุณผู้ฟังครับเราจะให้น้องๆถือไว้บอร์ดคนละอันแล้วเมื่อพี่โด่งถามคำถามเสร็จปั๊บพวกคุณจะต้องตอบออกมาเป็น รูปภาพครับโดยการวาดรูปเป็นคำตอบ
ครับ
ห้ามปรึกษากันนะห้ามปรึกษาห้ามเขียนข้อความแต่ต้องสื่อสารออกมาผ่านรูปภาพได้ โอเคนะพี่แจ็คกี้เข้าใจนะครับน้องเล็กเข้าใจแล้วเรามาดูคำถามแรกกันดีกว่าเอานะครับทไวไลท์เตรียมโอ้นี่โอ้โหนี่ไลฟ์กันแบตพวกคุณอึดและทนมากเลยนะ พี่โด่งขึ้นมาเนี่ยพวกคุณไลฟ์ยาวกันตั้งแต่ตอนเนี้ยแบตไม่ลดลงเลยเหรอคะที่รักทไวไลท์สุดยอดมากนะครับอยากไปซื้อตามมากเลย <laughs> เอาละพร้อมคำถามแรกนะครับ ถ้าเกิดย้อนไปวันแรกที่ได้เจอกัน จำภาพตอนนั้นได้ไหมครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหรืออยู่ในสถานการณ์ไหนที่เราจำได้ไม่ลืมครับเอาแล้วนะครับ ครั้งแรกที่พวกคุณเจอกันคุณจะต้องวาดรูปนั้นออกมา โดยที่ปอร์เช่วาด moment ที่เจอแจ็คกี้ครับ ส่วนแจ็คกี้วาด moment ที่เจอเติร์ดครับ และเติร์ดวาด moment ที่เจอปอร์เช่ครับ เอาแล้วนะครับ
พี่โด่งกำลังจะฆ่าผม พี่โด่งกำลังจะฆ่าผม
โดยต้องตอบคำถามนี้ผ่านการวาดรูปเอาละเดี๋ยวเรารอน้องๆครับ ให้น้องวาดมีเวลาในการวาดประมาณ 10 วินาที ไม่ต้องคิด
Moment ที่เจอพี่เติร์ด
ใช่แจ็คกี้นี่ก็ต้องวาด moment ที่เจอเติร์ดครั้งแรก นึกถึงภาพอะไรของเติร์ดครั้งแรกที่คุณเจอได้บ้าง เอาละนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันเนี่ย รูปในหัวหรือความทรงจำของแจ็คกี้เติร์ดปอร์เช่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองมาดูนะครับ ลองมาลุ้นดูว่าจะน่ารักขนาดไหนนะฮะ ด้านบนเห็นไหมอ่ะ ข้างบนเห็นนะครับ โอเค เฮ้ยพี่โด่งเป็นห่วงพวกเราทอยไลท์ทุกคนนะครับ ระวังตกบันไดด้วยนะ เธอยืนอยู่นั้นน่ะ <laughs> นะครับข้างบนไม่ต้องกระโดดลงมานะฮะ don't jump นะครับ don't jump นะครับ นะ เอาละ ดูนะครับว่าย้อนไปวันแรกที่พวกเขาทั้ง 3 คนได้เจอกันเนี่ย เขาจะมีภาพในหัวหรือความทรงจำของแจ็คกี้ ปอร์เช่ และเติร์ดยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปอร์เช่จะต้องวาด moment ที่เจอแจ็คกี้ครั้งแรก แล้วแจ็คกี้จะต้องวาด moment ที่เจอเติร์ดครั้งแรก เอานะ 5
สวัสดีครับสักครู่ครับ
4 แล้วเขาดาวแล้วนะเขาดาวแล้วนะ 10 วินาทีที่พี่โด่งบอกไปนี่เกินแล้วเนาะ <laughs> 5 4 3 2 1 หมดเวลา เอาละฮะพร้อมแล้วเราจะเปิดรูปพร้อมกันนะครับ moment ครั้งแรกที่ เจ้าก้อนเขาได้เจอกัน พร้อมแล้ว เปิดครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่น่ารักเอ้ยเดี๋ยว นั่นคือยังไง พี่โมเช่เจอแจ็คกี้ครั้งแรกนั่นคือภาพความทรงจำของคุณเหรอ
มันคือห้องเวิร์กช็อปตอน9 by 9 ครับ
โอ
อันนี้คือ้สิ่งที่แจ็คกี้บอกพี่คนหนึ่งในนั้นครับผม แล้วเป็นสิ่งที่ตาตึงมากเพราะเตยก็จำได้เหมือนกัน
Calm down
แล้วนั่นคือเขาใส่หมวกกันน็อกมาครับ
ไม่ครับตอนนั้นแจ็คกี้เดินแบบแล้ว เป็นผมสั้นหัวสีส้มปะ
ส้มๆแดง
โอ้โห
โอ้ส้มๆแดงๆครับผม
จำได้ขนาดนั้นเลยพี่เช่รายละเอียดเยอะมาก
พร้อมบอกคำว่า calm down bro
ๆแล้วหน้าผมกวนๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ใช่แล้วมันเป็น casting แบบทุกคนกำลังจริงจังกันอยู่ครับผม
ครับ
ใช่
แล้วแบบมันตอนนั้นมันไม่ค่อยมีใครเข้าใจกันไงแล้วแจ็คกี้ก็ calm down bro เนี่ย
แย่มากรู้สึกแย่มากวันนั้น
โดน
แต่ว่าเราพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง
เฮ้ยแต่ว่าพี่เช่เขาเก็บรายละเอียดของคุณครั้งแรกที่เจอน้องได้
ใช่คือผมอะอยากทำให้ทุกคนขำเว้ยเขาจะได้แบบว่าไม่เครียดกัน
ครับ
แล้วสรุปสุดท้ายก็คือไม่มีใครขำเลย
โอ
แล้วผม้ก็โดนออกจากห้องคนแรก
มันเป็นเหมือน activity ที่ต้องแบบเอาคนออกจากห้องอย่างนี้ครับผม
เออเออเอออุ้ยแต่ว่าอุ้ยจำได้ไหมกระทั่งรายละเอียดของทรงผมนะครับ
ใช่
แล้วภาษาที่เขาพูด มียกมือด้วยเหรอ มียกมือด้วยเหรอ
Calm down bro
Calm down bro
เอาบอกแล้วจะหยุดจำได้ทุกคน
ทุกคนจำได้หมดเลย
แล้วเป็นผมสั้นๆแบบสีแดงๆส้มๆอะฮะแล้วก็เป็นหน้านิ่งแล้ว
เออ
calm down bro
โอ้เอ้ยถามเจ้าตัวคือตอนนั้นคุณได้แรงบันดาลใจอะไรมาถึงทำทรงผมทรงนี้ครับพี่แจ็คกี้ครับ
กี้ต้องไปเดินแบบ
เดินแบบ
ใช่แล้วแบบว่าวาง เขาเรียกอะไร character ให้แบบ ทำสีผมตัดผมสั้นอะไรเงี้ย
อืม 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 โอเค พี่หลงเข้าใจแล้ว calm down bro
ใช่ Calm down bro
Calm down bro
Calm down bro
เออ นะครับ แล้วมาดูในมุมของเติร์ดบ้าง นี่คือพี่เช่ครั้งแรกที่เจอเลยเหรอครับ
ครับ
มาใส่หมวกอย่างนี้เลยเหรอ
คือ เขาชอบใส่ชุดนักเรียนครับแล้วก็ใส่หมวกแก๊ป
ไม่แล้วเจอครั้งแรกคือเช่ก็มีอุปกรณ์ถืออะไรมาอย่างนี้เลยเหรอ
เราเจอกันครั้งแรกๆน่าจะในห้องซ้อมร้องเพลงครับเพราะเราเรียนร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อ อ่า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 
แล้วคนที่มากับปอร์เช่ประจำก็มักจะเป็นคอปเตอร์ครับ
น้องชายผมครับ
น้องชายปอร์เช่
ครับผม
ก็คือเป็นภาพนี้ครับถือไมค์ร้องเพลงครับ
เออโอ้น่ารักน่าเอ็นดูมาก
สมัยนั้นฮิปฮอปต้องแบบใส่หมวกแก๊ปกลับหลังครับ
ใช่ต้องใส่หมวกกลับด้าน
ใส่หมวกกับด้านด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซ้อมเต้นอยู่สมัยก่อน
เป็น snapback ครับผมเป็น snapback
โอ้ยซ้อมเต้น VRP กันอยู่สมัยนั้นนะเนาะ
อันนี้น่าจะก่อนหน้า VRP ครับ
แต่อันนี้ก่อนครับอันนี้ก่อน
ก่อนเลยครับ
อุ้ย ก่อนนี่เหรอ
ใช่
เออโอ้โหแต่เขาก็จะมาพร้อมกับ
คอปเตอร์ครับ
น้องคอปเตอร์มาเสมอโอ้นี่
เสมอครับ
รายละเอียดพี่เติร์ดไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะน่ารักน่ารักคู่นี้น่ารักมาถึงคุณบ้างดีกว่าคุณวาดอะไรเติร์ดออกมาเนี่ยครั้งแรก
สุดยอด ทำไมเตอร์อย่างเงี้ยวะ
ที่เจอเติร์ดคืออะไรเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
นี่ผมเติมไปด้วย เพิ่มรายละเอียดก็คือเตือนแล้วนะ ใช่ คือผมอะรู้จักพี่เติร์ดก่อนเข้าในแบนนาย
เออเออ
ใช่
แล้วแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่เติร์ดอะปล่อยเพลงใหม่
ครับ
ชื่อเตือนแล้วนะ
เออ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 
แล้วคือ น้องผมอะ
ครับ
เอมี่อะ
เออเออ
นางชอบพี่เติร์ดมาก
โอ
นางเปิดเพลงพี่เติร์ดฟังแล้วแบบผมได้ยินบ่อยมาก
้ ครับ อืมอืม
แล้วแบบ พอได้มาเจอกันตอนนั้นเหมือนแบบมีเพื่อนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเราได้มาเจอกันแล้วแบบเฮ้ยนี่มันไอดอลนี่หว่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาจะมาพร้อมรอยยิ้มเสมอครับ
นะมาพร้อมรอยยิ้มโอ้แล้วเนี่ยวาดออกมาน่ารักมากเลยอ่ะดูแบบเป็นเติร์ดแบบเยาวชน
ใช่
<laughs> ตอนนั้น
เติร์ดเยาวชนแล้วตอนเนี้ยครับ
ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วไง
อ๋อ
คุณก็วัยเดียวกับผมอะฮะ
เออไม่คือตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วก็คือโตมาเป็นลุคแบบดูเป็นหนุ่มหล่อเป็นพระเอกซีรีส์ของพี่โด่งในดวงใจนะฮะเออ
ผมยังอยากเป็นเด็กอยู่นะครับพี่โด
ครับผมได้ครับผมเรียกน้องเติร์ดตลอดนะครับผมดูหนังคุณไปเป็นเซียนกงเซียนเกมผมตามดูคุณตลอดหล่อทุกช็อตผมบอกตรงนี้เลยน้องชายผม แต่นี่คือภาพประทับใจของคุณที่คุณประทับใจต่อ
ใช่
ไอดอลของน้องสาวคุณ
ใช่
<laughs> เอาล่ะน่ารักไหมครับเก็บภาพได้แล้วเนาะเอาล่ะคำถามต่อไปนะครับคุณจะต้องวาดรูปนะครับโดยที่ปอร์เช่ คุณจะต้องวาดของแจ็คกี้นะครับ แล้วแจ็คกี้เนี่ยวาด moment ของเติร์ด เติร์ดวาด moment ของปอร์เช่ครับถามว่า
ครับ
รู้สึกประทับใจอีกฝ่าย เวลาทำอะไรให้เรามากที่สุดครับ วาดออกมาเป็นรูปเลยครับ วาดออกมาเป็นรูปเลยครับ ต้องมี acting เอาละคิดก่อนนะครับ ดูว่าจะเขียนออกมาเป็นรูปได้หรือเปล่า รู้สึกประทับใจอีกฝ่าย เวลาทำอะไรให้คุณมากที่สุดครับ วาดออกมาเป็นรูปครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราดูนะฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้แจ็คกี้วาดแล้วฮะ พี่เติร์ดวาดได้อย่างรวดเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับพี่โดสบายมาก พี่เช่คิดหนักเลย
มันคิดได้เร็ววะคิดไม่ออกเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคุณต้องวาดออกมาเป็นรูปนะ คุณต้องวาดออกมาเป็นรูปนะครับ แฟนๆสามารถดูกันได้นะครับรอบๆนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกประทับใจอะไรกับ เพื่อนๆใน TRINITY บ้างนะครับ เวลาทำอะไรให้มากที่สุดนะครับ เอาแล้วนะครับ ดูนะครับปอร์เช่จะวาด moment กับแจ็คกี้นะครับแจ็คกี้จะวาด moment ที่เติร์ดนะครับ แล้วก็เติร์ดวาด moment ของปอร์เช่ครับ เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีนับเขาดาวนะฮะ เราจะต้องวาดแบบไม่ต้องคิดเยอะ วาดออกมาได้เลย ตามความรู้สึกแรกของพวกเรานะครับ โอ้โหแจ็คกี้วาดออกมาละมุนมาก <laughs> กิจกรรมนี้คือเป็นสิ่งที่คุณประทับใจใช่ไหม เอาแหละเอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นดูรูปของแจ็คกี้กันนะครับ คือทำปุ๊บเนี่ยประทับใจอีกฝ่ายทันที โอ้โห โอ้ยรูปเติร์ดด้วยนะครับ ออกมามีรายละเอียดท่า acting นะครับ มีแบบเขาเรียกว่ามี location ด้วยมีสถานที่ด้วย โอเค เอาล่ะ ใครเสร็จก่อนนี่ชูได้เลยนะ ใครเสร็จก่อนชูได้เลย พร้อมนะพร้อมนะ ใครเสร็จก่อนแจ็คกี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เขาดาวเลยนะ เขาดาวแล้วนะ เอาแล้วนะ5ครับ 4 3 2อะไรที่คุณประทับใจครับ ชูครับ <laughs> เฮ้ยดูออกไหมดูออกไหมดูครับ ชูครับชูครับ เอาของแจ็คกี้ก่อนเลย คุณประทับใจอะไรเติร์ดครับผม
ครับ
คุณประทับใจอะไรเติร์ดครับ
ครับผมประทับใจพี่เจเวลาพี่เจชวนไปเข้าห้องน้ำครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นห่วงผมหรือว่าพี่เขาเหงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะชวนผมไปตลอดเลย
นี่รูปตรงนี้เนี่ย
ไป
ชี้ป้ายห้องน้ำไหม
นี่นะฮะเป็น moment ที่น้องจะประทับใจพี่มาก โอ้นี่นะครับ
ใช่
แล้วทำไมผมมันมีสามเส้นนะ
เล่าสิ
เพราะคือเขาจะไม่ปล่อยให้ผมเหงาเลย แบบไม่ว่าจะห้องน้ำที่ไหนก็จะชวนผมไปตลอด
ครับคุณแจ็คกี้ครับ
ก็เลย ประทับใจครับ
โอเคนั่นก็เป็นภาพความประทับใจนะครับของแจ็คกี้นะครับของเติร์ดดูออกไหมครับ แฟนๆดูออกไหมฮะ Twilight ดูครับดูออกไหมฮะว่าเขาประทับใจอะไรพี่เช่ครับ เฉลยครับดูครับดูครับ
คือเวลาเราไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด ผมก็จะสลับกันนอนกับแจ็คกี้กับปอร์เช่ใช่ไหมครับคือผมจะไม่มีทางนอนคนเดียวได้ครับ
อืม ครับผม
เวลาที่ผมนอนกับเช่เนี่ยสมมติในห้องมันมีสองเตียงอะเช่ก็จะเข้าห้องเหมือนกัน
อืม
จะนอนไหน
เออ
คือผมมันจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นนอนเตียงเนี้ยแล้วมีกระจกอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบผมจะรู้สึกว่า
โอ้
ผมนอนไม่หลับหรือว่าเป็นเตียงที่แบบมีเก้าอี้อยู่ข้างๆเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมจะไม่อยากนอนเตียงนั้นปอร์เช่ก็เลยให้ผมเลือกก่อนตลอดครับเวลาเข้าห้องว่าอยากนอนเตียงไหน
อ่าฮะ อื ม อืม เหมือนพี่เช่จะให้น้องเลือกในมุมที่สบายที่สุดของคุณก่อนคุณสบายใจนอนเตียงไหนคุณ
ใช่ใช่ครับ
เตียงไหนที่ไม่มีผีอะครับ
นอนก่อน โอ้ยแย่แล้วน้องเติร์ดพี่หนุ่มกลัวผีนะทุกคนนะแล้วก็ใครที่แบบจองโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามให้ห้องนั้นน่ะมันมีกระจกเยอะ
นี่อะไรครับ
ใช่มันจะรู้สึกไม่ดีนะ
เออ เออเออนะครับ
ไม่นอนกับผมปลอดภัย
เอ้ย
เพราะว่าผมมีพระอยู่ในห้อง
โอ้โห มี อะไรอยู่ในห้อง
แน่นอนครับ
อ่ะรูปเช่ล่ะดูออกไหมฮะรูปเช่ยังไงครับดูออกเปล่า
อันนี้ที่ 4 Lock ครับผม
รูปนี้มันสื่อถึงอะไรครับพี่เช่ครับ
อันนี้คือห้องพักที่ 4 Lock นะครับผมก็คือมันจะมีวันที่
ครับผม
เราอัดเพลง Champagne Popping แบบ
ครับ
pre-record demo กันครับผม
อ่า record
อือหือ
แล้วเหมือนก็ผมก็คือถือกระเป๋า
อ่า
กระเป๋า
อุปกรณ์ทำเพลงมาครับ
ตอนทำเพลง
อ่าฮะ เดินมา
เดินเข้าห้องมาปุ๊บ
ปึ๊บ
แจ็คกี้ถือมาเหมือนกัน
ปั๊บ
กระเป๋าแบบจริงจังมากกระเป๋าแบบเคยเห็นแบบกระเป๋าแบบ
เป็นแบบสูทเคสใหญ่
เป็น suitcase ใหญ่ๆเดินมาปุ๊บ
เตรียมตัวแบบ
เข้ามาในห้อง
ปึ๊บ
เฮ้ยแจ็คเอาไมค์อะไรอย่างเงี้ยมาเลยเหรอ
ครับ
อ๋อเปล่าพี่อุปกรณ์ทำกาแฟผมเอง
โอ้ เฮ้ย
ก็คือวันนั้นน้องทำกาแฟ drip มาครับผมแล้วก็กินในห้องครับ
อ่า เฮ้ยคุณเตรียมอุปกรณ์มาชงกาแฟเองที่บริษัทของคุณ
กล่องจริงจังกว่าอุปกรณ์ทำเพลงผมเองครับ
เฮ้ยทำไมคุณมาทั้งเซ็ตขนาดนั้นเลยเหรอ
ของใหม่ครับผม
โอ
ผมก็เลยทำ
้
เอามาทำที่บริษัทเอามาทำให้พี่ๆกิน
อ่าฮะแล้วชงออกมาแล้วรสชาติพี่ๆเขาประทับใจไหมครับ
โอ้ยดีเลยครับ
ใช่
อร่อยเลยครับ
ดีเลย
ว้าวโหถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากชิมกาแฟที่แจ็คกี้ชงเลยเนาะ
ได้เลยครับ
เอาล่ะนั่นคือความประทับใจนะครับที่เพื่อนๆทำให้กันและกันผ่านรูปภาพผ่านเรื่องราวต่างๆที่เขาวาดกันออกมาสุดท้ายครับให้เขียนความรู้สึกของตัวเองวาดรูปของตัวเองนะครับว่าวันวาเลนไทน์นะครับคิดว่าแต่ละคนเนี่ยจะให้ของขวัญอะไรกับแฟนๆ
เดี๋ยวผมชงมาให้
Twilight ครับ วาดออกมาเป็นรูปเลยครับแจ็คกี้อยากให้อะไรกับแฟนๆ Twilight ครับ แล้วก็พี่เช่อยากให้อะไรกับแฟนๆ Twilight ครับ น้องเติร์ดของพี่โด่งอยากให้อะไรแฟนๆวาดออกมาเป็นรูปครับ สิ่งที่พวกคุณอยากมอบให้กับแฟนๆในวันนี้ หรือ Twilight ที่ดูผ่านไลฟ์ทีมหน้าจอทีมติดจอนะครับ ดูว่าสามหนุ่มเนี่ยเขาอยากให้อะไรพวกคุณกันบ้าง เอาอะไรครับ มีเวลาในการวาดครับ 10 วินาที โอเคนะ 10 วินาทีนะครับ 10 วินาทีในการวาดครับ สิ่งที่แจ็คกี้อยากจะมอบให้กับแฟนๆนะครับ นี่แบบมีความสุขมากเลยนะ ได้มานั่งเมาส์กับ Twilight ใกล้ชิดแบบนี้ แล้วก็ได้พูดคุยกับ 3 หนุ่ม TRINITY แบบ Greeting Exclusive มาก ๆ จริง ๆ นะครับ
ผมแอบมองแล้ว มันตอบเหมือนกันสามคนเลย
เฮ้ย อย่าเหมือนกัน 3 คน
ไม่ได้ตั้งใจเหมือนแต่มันเดี๋ยวผมว่าเล่าแล้วเหมือนแน่นอนครับเชื่อผมผมว่าเล่าแล้วเหมือนแน่นอน
พยายามไม่มองคนอื่นอยู่นะ
เติร์ดน่าจะเขาดูนะ เติร์ดเขาอยากมอบอะไรให้กับพวกคุณทุกคนนะครับ ทั้งทีมหน้าจอด้วยนะครับ แต่ละคนมีสิ่งที่อยากจะมอบให้กับแฟนๆ Twilight ครับ